แม่ลูกอ่อนพี่น้อง ทิ้งขยะเอาขยะไปทิ้ง พาหลานหลานลงไปเล่น ยอยอ โก้เนียโก้เนียอย่าเสียงดัง ไปลงไป อุ้ยวันนี้เรามาโทนเดียวกันหมดทั้งบ้านเลย โทนขาวดำ เอาใครเปิดประตู ไปโก้ มาโทนขาวดำทั้งยายทั้งหลานเลย ไป นิโก้สแลงสแครป first vänta mamma kommer snart โอเค กล่องไม่หน่อยกับบ่มีตัวเช็ด ไป โทนเดียวกันเลย นะบรรยากาศบ้านแม่ใต้ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ ร้านอาการดีแล้วกับพาร้านมาบ่ะเนี่ย ย่างออกกำลังกาย พาเขาลงไปกินไอศครีม อุ้ยอากาศดีจัง คุณนะข้าเจ้าก่อสร้างพี่น้อง แม่ใต้ถึงใส่วะ ถึงนี้วะ ว่ามามาแสลงสแครปนูนสตาน อย่าว่างไว้ก่อนสัน ว่างไว้ถามแม่ตายก่อน ว่ารู้ว่าทางนี้หรือทางใด หรือยังลงไปอีกเนาะ สวัสดีจ้า ไปค่ะ แม่น้อยพาไปใส่หูบ่เล่นข้างล่างไปกินไอศครีม ไปหาอะไรกินกันนะคะ นี่จ้า นี่ไงตรงที่แม่น้อยว่าทางขึ้นบ้านแม่ตายมันสูงเนาะค่ะเนาะ พูดลงไปสุดผลเดี๋ยวพาเด็กน้อยไปเล่นทาง ย่อไป นิโก้แม่นตามมามานี่อ่ะ ก่อนกลับ ก่อนจะกลับบ้านนะคะพ่อใหญ่ว่า เธอเสียหยังกันฉันว่าสิพาลูกหลานมากินข้าว พ่อใหญ่กระเบิง พ่อใหญ่ฟังเสียงแล้วก็เลยว่าฉันสิดื่มสิหยังเออกินไปแต่ว่าดื่มแล้วก็กลับมาบ้าน กินหยังก็เก็บบิลไว้มื้อนี้ฉันจะจ่ายให้ว่าซั่นถ้าเธอสบายใจเธอขอแค่ว่าเธอสามารถเอาตัวเธอกลับมาบ้านให้ได้ก็พอเนาะตาย พ่อก็บอกให้ตายดูแล ดูแลแม่ส่งรถเอ่อเธอดูแลให้เขาขึ้นรถให้ได้ก่อนนะว่าซั่นโอ้ยฉันก็บ่ได้กินให้มันเมาไม้ขนาดนั้นดอกแต่ว่าเราเข้าใจสภาพจิตใจอะนะเราคิดถึงสภาพจิตใจแม่น้อยซื่อๆดอก อู้ กอด
ทำยังไงก็ทำแบบ
อืมยายยันป้าอ้าว อู้ดุกติด กินไปดูรถไปเนาะ แม่นวินมากหลายแหละ Titta du taxi mycket taxi อืมแม่เก็ตบีเล่นกับข้าวแซ่บๆพี่น้อง แม่น้อยมากินกันอยู่ร้าน ศาลาไทยนะคะ หลังจากพาหลานปล่อยพลังอยู่ในเมืองแล้ว แอดก๊อตนี่นะ อืมถามหยังก็บ่เอามื้อนี้เพิ่นบ่อารมณ์บ่ดี นางงามอารมณ์บ่ดีพี่น้องมื้อเนี่ย <laughs> เฮาสองคนสิกินเฮาสองคนสิกินก๋วยเตี๋ยว มาเด้อ อืม เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยากกินเผ็ดๆร้อนๆคือสิแซ่บนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่ากินมากพี่น้อง เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ ขอซิมก่อนแซ่บพอ อือหือ เลิศมาก เลิศ ยอมรับเลยว่าแซ่บตายบ่ต้องปรุงเลยอ่ะ อร่อยจริงของเขาอร่อยจริงนะจ๊ะ แซ่บจริง แซ่บจริง อืม แซ่บอีหลีพี่น้องอืมแซ่บตาย เลิศ แซ่บอีหลีรสชาติแบบ พอดีพอดีเลยไม่ต้องปรุง ซิมึงไหม พอดีแบบไม่ต้องปรุงอะ เปรี้ยวหวานครบรส
อืม แม่น
อือหือ
ต้มยำ
ขอหาความสุขกับลูกกับหลานก็ได้พี่น้องเด้อสายตาหลอกกันไม่ได้สายตาหลอกกันไม่ได้ สโกนค่ะ
เสียงตรงเสียงลูก
กินเบียร์อีป่า อีป่า บ่แม่นอีบ่ามันกำลังสิเป็นอีบ่าไหม
เสียงลูกแล้ว
กำลังบอกหลานว่าเดี๋ยวยายมาเยี่ยมใหม่เด้อยายสิกลับแล้ว ไปเบิ่ง ไม่ร้องไห้ใช่ไหม Inte ledsen När jag går hem inte ledsen Nästan jag nästan jag kommer igen Han sa på och så var med många många dagar igen
อืม
อืมแต่ก่อนคันบอกว่ายายสิกลับให้
ลองไห
อย่าเฝ้าดีใจเฮามาลุ้นกันว่า อันมันสิเป็นจั่งใดอีกประมาณสองชั่วโมงหน่อยก็ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ
แต่ส่งถึงที่ค่ะ
อืม พ่อใหญ่ว่าเธอเอาร่างกลับมาให้ได้เอาใจเธอกลับมาให้ได้แล้วค่อยมานอนพักที่บ้านให้เต็มที่ เป็นหลักการ สิไปก็ขึ้นหอร้านในว่าเราน้ำตาสิไหลแค่นี้ก่อน
ทิ้งลงรถเด้
จะกลับแล้วนะคะ ยายจะกลับแล้วปะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไป ตรงที่ขึ้นรถไฟก่อนค่ะ อีกสิบนาทีรถไฟก็จะออกเนาะ แต่ก่อนเนี่ย แม่น้อยต้องขึ้น บันไดบันไดเลื่อนตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะกลับรถเมล์เดี๋ยวนี้บ่มีรถเมล์แล้วค่ะ แม่น้อยต้องกลับรถไฟนะคะ เพราะรถเมล์มันไม่คุ้มทุนในการเดินทางหรือว่า มันบ่คุ้มทุนเขาก็เลยปิดแบบถาวรแล้วนะคะ ต่อไปก็กลับแค่ รถไฟ เดี๋ยวเบิ่งก่อนของแม่น้อยสิบเจ็ดสิบสี่ สิบเจ็ดสิบแปดนี่ค่ะแยบแหล่สุนสวรรค์หมายเลขสาม หมายเลขสามนี่ไงใช่ไหม สาม
แต่เขายังไม่เปิดประตู
สิบเจ็ดสิบแปด Hi do Hi do อุ้ยเด็กน้อยเก่งแล้วเดี๋ยวยายมาเยี่ยมใหม่ Nästan gångมูลมุนคมมาหันซะโผยเย็นโอเค
โอเค
โอเค Hej då
อ่านไปเด้อเด็กน้อย
บ่ให้เลยเห็นบ่แต่ก่อนนี่บอกว่าสิเมื่อนี่ให้กึกๆอยู่ อีกเอ่อสิบห้านาทีนะคะ หายซ้อนกันไม่เป็นไร
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะขอให้แม่น้อยเดินทางปลอดภัยจ้า
ดูแลตัวเองเด้ อ
จังใดก็คือเก่าจ้า นี่เด็กอยู่นี่
เดี๋ยวรอค่ะเพราะว่าไม่หน่อยของไม่หน่อยสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ สิบเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวกันนะ นี่ค่ะของไม่หน่อยสิบเจ็ดสิบแปดหมายเลขสามก็คือตัวนี้นะคะไม่หน่อยจะไปขั้นนี้ตรงนี้แต่ว่าขั้นต่อไปเด้อค่ะ ขั้นต่อไปแม่น้อยก็จะกลับแล้วเนาะนี่คือสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ นี่ใต้เนี่ยเนี่ย
ดูดูหมายเลขไหม
เนี่ยตัวนี้ค่ะ
หมายเลขใดแน่นอนจ้ะเนาะ
ที่แม่น้อยจะไปนะคะคือสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ค่ะ
อีกยี่สิบนาทีค่ะ
แยบเลยเนาะภาคเหนือล่ะจ้ะประมาณนั้น
ขึ้นทางเหนือนะคะ แม่น้อยเห็นหลานมากินเอ่อ พึ่งหู้ เลี้ยงหลานจนเมื่อย พึ่งหู้ว่าหลานมักอีหยังนี่จ้ะ เมื่อกี้ซื้อให้กินอยู่ร้านเบียร์กระป๋องหนึ่ง เขาแย่งกัน มาซื้อกระป๋องใหญ่ให้อีกเมื่อกี้ก็แย่งกันเพิ่งรู้ว่าหลานมักอีหยัง แม่น้อยเลยมาซื้อให้นะคะ แม่น้อย บ่ได้อวดรวย แต่แม่น้อยคิดว่า เฮาสิเฮ็ดบุญกับผู้ใดนี่ เฮาก็ได้บุญถ้าเฮาซื้อให้ด้วยความเต็มใจเนาะแม่น้อยเฮ็ดบุญกับ แม่น้อยช่วยเหลือคนทางเมืองลาวก็หลาย แม่น้อยบ่ต้องจำเป็นต้องรวยถ้าอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดเลยนะคะ ถ้าเราจะรอว่าเรารวยเราพร้อมแล้วไม่ได้ทำบุญหรอก บุญที่ดีที่สุดคือให้ลูกให้หลานได้กินเนาะ ว่าทูดูว่ามูมูนโชป้าอะไร ตายที่ตา
Nej, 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 det är för mycket. มันมากมันมากเกินแม่พอแล้ว
เห็นหลานมักเพิ่งฮู้ว่าหลานมัก Vet du vad är det inne?
เจ้าจะซื้อมาอย่างโอ้ยเจ็บ
Vet du vad vet är inne? Allihop okej eller? Du nöjd? Allihop glad?
Äta mycket.
Men vill du ha eller inte? Om du vill inte ha, jag tar hem. Eller Nina vill ha?
Det är för mycket ลูก
Men vill vill ha?
För mycket.
Det är för mycket.
Kan säga tack så mycket mormor.
Mycket.
Men vill du ha eller inte?
Inte.
Vad säger man då? สาธุทำยังไงสาธุ เมนวินสาธุทำยังไง
Två.
แต่เล็กหน่อยชอบเดี๋ยวสิซื้อมาอย่างมันหลาย
เอาไป พึ่งหัวมันมักโอ้
ซื้อมาอย่างหลายเนี่ย บ่ต้องกลับอยู่นี่ล่ะ
<laughs> พอดีเดี๋ยวกูปะผัวผัวปะกูบัดนี้บ่มีบ่มีคนเลี้ยงกูได้บัดนี้ พึ่งหู ไม่ใช่ดื่มแล้วใจดี เป็นคนใจดีจังซี่ค่ะ ปากหมาแต่ใจดีนะคะ ด่าไว้ก่อน เห็นหลานมันแบบว่า ขอหลานกินมันบ่ให้โอ้เพิ่งรู้ว่ามันมักอันนี้พี่น้อง <laughs> แปดกระป๋องเต็มๆในกระเป๋าอีกสอง Allihop เนยเย้นี่ฮอเมเก็ตแฮมมา allihop
คือแค่อันนี้แล้วลูกก็จะให้ลูก
แม่ตายซื้อกระป๋องน้อยๆแบ่งกันคนละครึ่ง
ลูกแบ่ง แบ่ง แบ่งกันกินแค่แท่งเดียว
อุ้ยเมเก็ตมันดูเนยอะไร เออดูคันคอล่ะ
พอแล้วแม่ แม่จะได้คืนรถไฟ
เอาแม่จะไปแล้วนะ แม่ไปขึ้นรถไฟแล้วนะ